ดีค่ะคณะกนกยดานะคะ วันนี้นะคะแนนเองก็มาทำความรู้จักกับแบรนด์ของพี่ Ira นะคะ ชื่อแบรนด์ Ira.Stainless นะคะ เพราะว่าที่บ้านแนนกำลังจะทำประตูค่ะพี่ไอแนนก็เลย
ค่ะ
หาจากอินเทอร์เน็ตมาเห็นร้านพี่ไอดังมาก แล้วก็มีแบบที่สวยมากเลยค่ะแนนอยากรู้ว่าการทำประตูสแตนเลสของพี่ไอเนี่ยค่ะคือต้องทำยังไงบ้าง
อุ้ยขอบคุณค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีราคาเป็นยังไงบ้าง แนะนำให้แฟนๆคลับได้รู้จักบ้างนะคะ
โอเคค่ะ ได้เลยค่ะวันนี้นะคะมาพบกับร้าน Ira.Stainless นะคะตัวนี้เป็นประตูสแตนเลสสามศูนย์สี่นะคะแต่เรานำมาอบสีนะคะลวดลายภายในเป็นอลูมิเนียมนะคะสลับกับสแตนเลสนะคะสวยงามมากเลยค่ะถ้าหากว่าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะฝากด้วยนะคะร้าน Ira.Stainless ค่ะ
และอย่าลืมนะคะบอกเลยว่าร้านของพี่ไอนี่คือราคาแบบพิเศษมากใช่ไหม
ได้ค่ะ
บอกเลยว่าสวยคุ้มแถมราคาคือดีมากนะคะ
ได้ค่ะ
ใครที่สนใจอยากทำนะคะ ประตูสแตนเลสกับพี่ไอนะคะ บอกเลยติดต่อผ่านเพจแล้วก็ inbox มีไลน์ ไอ ดี ไหมคะเดี๋ยวบอกไลน์ ไอดี
ค่ะ
เราบอกเลย
หรือว่าโทรมาที่เบอร์ศูนย์เก้าสองเก้าเก้าเก้าหกศูนย์เก้าเก้านะคะ
อย่าลืมนะคะ ฝากประตูสแตนเลสด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ